ครับผมสวัสดีครับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะผมวันนี้ก็อยู่บ้านกะปูตำบลตะคงอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับผมรบกวนแนะนำตัวนะครับผม
สวัสดีครับผมนายไพวันขันเงินครับผมอยู่บ้านกระปูตำบลตะคงอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์
ครับผม วันนี้มีควายเปิดราคากี่ตัวครับ
มีอยู่หนึ่งคู่ครับผม
วันนี้มีควายเปิดราคา2ตัว
ครับ
ก่อนอื่นเลยผมอยากสอบถามว่า ควายกับวัวเนี่ยเลี้ยงต่างกันไหม
ควายมัน เลี้ยงจะ คือมันลงน้ำได้
ครับ
กินหญ้าที่มันมีน้ำได้
ครับ
แต่ว่าวัวเนี่ยมันลงน้ำ ไม่ได้กินแต่ว่ามันทนแดดทนไอ้นี่
ครับผม
แต่ว่าถ้าวัวโดนน้ำไม่ได้เหมือนกัน
ครับ
มันมีข้อดีข้อเสียเหมือนกัน
ครับ
แต่ถ้า รักมันดูแลมัน ก็อ้วนท้วนสมบูรณ์
<laughs>
ใส่ใจ
ครับผม
ครับผม
แล้วอย่างควายในเลี้ยงเท่าที่เลี้ยงมาเนี่ยเจอปัญหาอะไรบ้างครับอย่างวัวเขามีมดลูกทะลักมีพวกอะไรแบบนี้ประมาณนี้
ควาย ส่วนมากมัน จะซึม
ซึม
ครับผม ซึมมันป่วยครับ
ครับ
แล้วก็ฉีดยาก็หายส่วนมากจะมีถ่ายพยาธิ
ครับ
แล้วก็ฉีดยาบำรุง
ซึมนี่คือเป็นอะไร
ประมาณนั้น
เป็นไข้ปกติหรือว่าเป็นไข้
มัน ไข้ปกติครับ
อ๋อ
ไข้ปกติแล้วก็ให้หมอเขามา ฉีดยาให้
ครับแต่ส่วนมากไม่ค่อยเจอปัญหาใช่ไหมเลี้ยงควายนี่
ไม่ค่อยเจอครับไม่เจอ
พูดตรงๆคือปัญหาน้อยกว่าเลี้ยงวัว
ใช่ครับเพราะว่าช่วงเมื่อกี้ก็วัวก็เป็นโรค
lumpy skin
ใช่ครับ
แต่ควายไม่มี
ไม่มี
ครับ เป็นโรคไข้ขาแข็งนี่ก็เป็นเหมือนกันนะครับเนาะ
ครับ
วัวควายนี่ยังไงก็เป็นเหมือนกัน
แต่ผมไม่เป็น
ครับ แล้วฉีดวัคซีนฉีดอะไรอย่างเช่นปากเท้าเปื่อยนี่ฉีดทุกปีไหมครับฉีดทุกรอบไหม
ยังไม่ได้ฉีดเลยครับเลี้ยงธรรมชาติฉีดแค่ยาถ่ายพยาธิยาบำรุง
อืมครับ
แล้วก็ มันป่วยก็มีฉีดยาแก้ไข้ให้มันแค่นั้น
อ๋อฉีดยาแก้ไข้
ครับผม
รบกวนฝากเบอร์โทรนะครับผม
เบอร์โทร 092
092
618
ครับ
8313 ครับผม
ครับผมเบอร์เดียวใช่ไหมครับ
แล้วก็อีกหนึ่งเบอร์ครับ 062 235 7940 ครับผม
ครับผม
โทรมาติดต่อได้ตลอดครับ
ชื่อคุณอะไรนะครับชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่อเหินครับผม
พี่เฮิร์น
ครับผม
ผมขอเรียกพี่เฮิร์นนะครับ
ครับผม
โอเคครับดูตัวไหนก่อนครับพี่
มาดูตัวผู้ก่อนเลย
ตัวผู้ก่อนนะครับผม
ครับผม
ตัวผู้ อายุเขาประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
อายุนี่5 ปีกว่าแล้วครับ
อายุ5 ปีกว่า
ครับผม
จุดเด่นของตัวนี้อยู่ตรงไหนครับ
มันไม่ผอมอ่ะเลี้ยงหรือว่าที่ผมใส่ใจก็ไม่รู้นะใส่ใจเลี้ยง
ให้กินอะไรบ้างครับควายเนี่ย
กินหญ้าปกติครับกินหญ้า
กินแค่หญ้าเลย
กินหญ้าแล้วก็ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือต้อง น้ำให้เขาได้นอน
ครับผม
ให้เขาได้นอนถ้าควายขาดน้ำไม่ได้นอนไม่ได้นี่ มันจะไม่อ้วนไม่นี่ครับใช่ครับ
ครับผม ดูคอตัวนี้นะครับผม
ครับ
โอ้ สวยนะผมควายตัวนี้นี่ ตัวนี้ตรงตำราไหมครับพี่
ครับผมปากแต้มแก้มจ้ำ
หน้าแต้มแก้มจ้ำ ตำราเขาอยู่ตรงไหนบ้างครับพี่
มีเก้ากำไรเขาเรียกเจ็ดกำไรแล้วว่า
เจ็ดกำไล
ตามคำโบราณเขาว่า มีถุงเท้า
ถุงเท้า
แล้วคอป้อง
คอป้อง
ครับผม
ครับผม
หาง พัว
ครับผม
แล้วก็ท้าย
ท้าย
ครับผม แต่ถ้าพ่อเขาบอกว่าถ้าเลี้ยงไปอีกวันถ้าควายจะโตสุดก็7 ปี7 ปีกว่า มันจะโตกว่านี้อีก
คือโตเต็ม7 ปี
7 ปีกว่าขึ้นแหละ7 ปีครับผม
7 ปีกว่าครับผม ตัวนี้เขาแค่กี่ปีนะ
5 ปีกว่าครับ
5 ปีกว่า
ครับผม
5 ปีกว่านะครับผม
กำลังหนุ่ม
ความสูงประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตอนนี้ผมยังไม่ได้วัดเลยครับพี่
ไม่ได้วัดประมาณคร่าวๆก็ประมาณ135ได้นะครับเนาะ
ครับผม ข้าว
พี่สูงเท่าไหร่ครับ
ผม165ครับ
165นะครับผมนะก็กะเอานะครับผม
ครับผม
น่าจะประมาณ135ได้ครับนี่ประมาณนั้นแหละครับผม
ครับผม
นี่ ฝนก็ตกนะครับผมนี่ <laughs> ตัวนี้เป็นลูกพ่อไหนครับ
อันนี้พ่อพันธุ์บ้านครับ
พ่อพันธุ์บ้าน
ครับผม
ครับผม
เลี้ยงแต่ช่วงนี้มัน หาหญ้าให้กินยาก
อ๋อครับ
เพราะว่ามันมีที่เขาทำนาหวานข้าวหวานนา ก็หาหญ้าให้มันกินยาก
ครับผม อันนี้เปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้
ถ้าเปิดตัวผู้ไว้7ครับ
70,000
ครับผม
70,000ถ้วน
ครับผม
เปิดตัวผู้ไว้70,000ถ้วนนะครับผม นี่70,000ถ้วนนี่ต่อรองได้นะครับพี่เนาะ
ต่อรองได้ครับผม
ฝนก็ตกนะครับผม
ครับผม
<laughs> นี่โอเคครับไปที่ตัวเมียครับผม อันนี้เป็นแม่สาวหรือว่าแม่ท้องครับ
แม่สาวครับแม่สาวแม่สาว
แม่สาว
นี่มาคู่กันเลยครับ
มาคู่กันเลย
ครับผม
ความสูงเขาประมาณเท่าไหร่ครับพอๆกันนะครับเนาะ
ความสูงน่าจะไล่ๆกันครับแต่
ไล่ๆกันประมาณ135ได้ครับผม
ครับผม
135บวกแถวนี้แหละ
ครับ
นี่ อายุประมาณกี่ปีนะครับตัวนี้
เท่ากันครับ
อายุเท่ากันเลย
ครับผม
ก็คือ5 ปี
ครับผมแต่ผมอยาก
ครับ
ให้เอาแบบผสมเทียมแบบของที่ มีชื่อเสียงอ่ะ
ครับ
ให้มันตัวโตๆอ่ะ
โอเคครับ อายุประมาณ5 ปีตัวนี้
ครับผม
เป็นควายสาวยังไม่ผสมนะครับเนาะ
ยังครับท้องว่างครับ
ท้องว่าง
ครับผม
อ้วนมากนะครับผมนี่
ตาแต้มแก้มจ้ำหางสวย
ตาแต้มแก้มจ้ำ
แต่จะเป็น สู้
เขาจะตื่นผมนิดนึงนะครับผม ฝนก็ตกนะครับผมตอนนี้
เดี๋ยว
โอ้ มีชื่อไหมครับตัวนี้
อีตู้
อีตู้
ครับผม
อีตู้นะครับผม ความสูงก็ประมาณ135นะครับ นี่ฝนตกหนักมากครับผม
อันนี้ เปิดไว้ 50,000 ครับ
เปิดไว้50,000ถ้วน
ครับผม
ต่อรองได้
ต่อรองได้
ครับผมเปิดไว้50,000ถ้วนนะครับผม
ครับผม
นี่ ยกคู่เท่าไหร่ครับพี่
ยกคู่13ครับ 130,000 ครับ ครับผม
130,000ยกคู่130,000นะผมควาย 2ตัวตัวผู้กับตัวเมียนะครับ
ครับผม ครับผม
ตอนนี้ราคาควายเป็นไงครับพี่สำหรับ
ราคาควายติดตาม
ตามที่พี่ติดตาม
ก็โอเคอยู่นะครับ
ราคาดี ช่วงนี้ราคาควายดีนะครับผม
ครับผม
ถือว่าราคาดีกว่าวัวแล้วกัน
ครับ
<laughs> นี่ เคยเลี้ยงวัวไหมครับ
เลี้ยงครับเลี้ยงแต่ก่อนเลี้ยงเยอะครับแต่
เมื่อก่อนเลี้ยงวัวเยอะ
ใช่ครับแต่มันไม่ใช่บามั่นพวกนี้นะครับเลี้ยงวัวแบบพื้นบ้าน
เลี้ยงวัวพื้นบ้าน
ครับผม
แล้วไปไหนหมดแล้วครับตอนนี้
พ่อขายเนี่ยครับมาสร้างบ้านสร้างอะไรครับผม
อ๋อขายมาสร้างบ้านหมดแล้ว อ๋อครับผมอ๋อแล้วตอนนี้ทำงานอะไรอยู่ครับตอนนี้
ตอนนี้ก็ทำไร่ทำนาช่วยแบ่งเบาภาระพ่อครับพ่อแม่
อ๋อครับผม
แต่พ่อแม่แกจะไปอยู่บ้านสวน
อ๋อจะไปอยู่ทางนู้น
แล้วผมมาอยู่ครับผมมาอยู่บ้านหลังใหญ่
ครับ
ครับผม
โอเคครับท่านใดสนใจควาย2ตัวนะครับเนาะตัวผู้กับตัวเมีย
ครับผม ครับผม
ตัวผู้เปิดไว้70,000ตัวเมียเปิดไว้ 50,000ยกคู่130,000
ครับผม ครับผม 130,000ครับผมราคาต่อรองกันได้
ครับผมท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณพี่
ครับผม พี่เหินครับผม
เฮิร์นนะครับผมขอบคุณมากครับผม
ครับผม ครับผม
ครับผมครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณ FC ด้วยนะครับผมครับ